เปิดไป หกนะคะ หน้านี้เลยไหนใครเจอหน้านี้แล้วยกมือขึ้น
อืม
ครับ หน้านี
เจอแล้วใช่ไหมคะดูสิมีมีอะไรเยอะแยะเลยมีสิ่งของเยอะแยะมากมายเลยไหนเด็ก
้
ๆ ดูสิคะว่าในนี้มีรูปอะไรบ้าง
เนี่ย
เปิดแล้วค่ะ
มีรูปอะไรบ้างคะ
ดูไม่ต้อง
หนูจะ
ทีวีใช่ไหมคะมีรูปอะไรคะ
รูปอะไรบอกครูสิ อย่างนี้
หม้อไฟ
ทีวี
หม้อไฟฉายทีวี หลอดไฟ ทีวีกว่า ทีวี
มีรูปอะไรคะ รูปแทนนิสใช่ไหมคะรูปเล็กๆใช่ไหมคะสีเขียวๆใช่ไหมคะรูปเทนนิสต่อไป
หนึ่งสองสามสี่
มีลูกเทนนิสเหรอ
สี่
อ้อ
หนึ่งสองสาม
อ่ะเมื่อวานเราทำกันไปแล้วแต่เมื่อวานเราทำเลขอะไรคะ
หนึ่งสองสามสี่ สี่อัน
เลขอะไรเลขอาราบิกไปวันนี้เราจะทำเลขไทยนะคะ อ่ะเด็กๆคนไหนยังจำเลขไทยไม่ได้บ้างเอ่ย จำได้ไหมคะ
ไม่เรียกอะไร
เพื่อนตามทบทวนไปให้แล้วใช่ไหมคะ
อืม เรียกไทย
อ่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนึง
หนูนับแล้วได้เขียนนี้
ทำไม
นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนึง
ลงทำไม
หนูตัวเลขสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะเด็กๆเห็นหน้านี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็น
เห็นครับคุณครู เห็นค่ะคุณครู
แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทำเลขไทยกันเดี๋ยวคุณน้ำตาลทบทวนเลขไทยให้เพื่อนๆในห้องดูกันก่อนนะคะลูก อ่ะ
อืม
นี่เลขเลขอะไรคะลูก
อื ม
เลขไทยค่ะ
เรียกหนึ่งสอง
หนึ่ง
เรียกอันนี้
หนึ่ง
อมดิไม่บอกว่า
เลขอะไรคะ
เรียกอะไร
หนึ่งสอง
เรียกอะไรลูก
ส
เรียกอะไร
หนึ่ง
อ่ะตั้งใจดูครับปั๊มติ๊ก
อะไร
ต่อไปลูก
ตั้งใจดู
เลขอะไรคะ
สอง สอง สองตาย
เลข สอง อาราบิกใช่ไหมคะ อันนี้สองไทยอันนี้สอง
ของไทยส่งให้บิ๊กส่งให้บิ๊กของไทย
เคย สามอารา
อาราบิก
บิก
สาม
สาม
สามไทยสามอาราบิก สามไทย
เลขสามอะไรปั๊มติ๊ก
สามอาราบิก
เลขสาม
สาม ลา หนึ่งค่ะ
ของไทย
สามไทย
เลขอะไรคะลูก
สี่
เลข
ตัดสั้น
สี่ตาย
สี่ สี่
คืออะไร
อาราบิก
สี่กับเลข่ห้าจะ
สี ไทย
เหมือนกันเลย ต่อไปเลขอะไรคะ
ห้าอะห้ามีหลังคา ห้าอาราบิก แล้วก็ห้าไทย
มาแล้วเล่นกล่องดินสอแล้วนะ
ห้าอาราบิกด้วยห้าไทย เลขอะไร หก
อาราบิ
ปี
หก
กกับ
หกอะไรมิ้น
หกอาราบิก หกหัวลงหกไทย
เจ็ด
ต่อไปเลข
เจ็ดไม้ตะพด เจ็ด ฮา
เจ็ด
อาราบิก
สี่กับเจ็ด
เจ็ดอาราบิก
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดไทย
ค่ะ
มันจะเป็นอาราบิก
อีก
ต่อไปเลขอะไรคะ
แปดเป็นแว่นตาแปดอาราบิกแปดไทย
มีอีก
เลขอะไรคะลูก
อาราบิกกับ
เก้าหัว
ขึ้น
ขึ้น
ห้าหัวขึ้น
เก้าอะไร
หัว
อาราบิก
ขึ้น เก้าอาราบิก
เลขสุดท้าย
เก้า
นี่อะไร
สิบอะสิบนี่หนึ่งกับศูนย์สิบไทย
ศูนย์กับเลขสิบ
ก็สิบอะไรอีก
ไทยใช่ไหมคะ
แล้วก็สิบอาราบิก
ก็ คือมีเลขหนึ่งกับเลข
ก็สิบ
สิบ
ศู
ศูนย์
นย์ โอเค อ่ะทีนี้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะลูก
อ่ะนี่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะเด็กๆดูรูปแรกนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะคะลูก
ห้า หก หก
นับไป
หกคนนี้
นี้มีกี่อันนี้
วง
มีกี่อันเนี่ย
ตัวตัก
สี่อัน
หนึ่ง
นี้มีกี่อัน
สองสามสี่
นับไป
หนึ่งสองสาม สี่
อ่ะเด็กๆดูช่องแรก
ห้าหก
ช่องแรกเป็นรูปอะไรคะลูก รูปอะไรคะ
หกอัน
รูปเทนนิส
สอง
รูปเทนนิสใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆลอง
ตอนนี้ ลูก
ลูกเทนนิสมีหกอัน
นับลูกเทนนิสสิคะว่ามีกี่อันเร็วนะ
หกอัน
หนึ่ง สอง สาม
หก
สี่ ห้า
ห้าหก
หก มีลูกเทนนิสกี่ลูกคะ มีกี่ลูกคะ
หก
อันนี้ก็
อ่าหกลูก
อย่างนี้ ไม่จ่ายพี่อัน
มีลูกเทนนิสหกลูกเพราะฉะนั้นเราต้องวงกลมเลขอะไรคะหกไทยอยู่ตรงไหน
นับด้วย นับด้วย
หนึ่งสองสามสี่
อันไหนเลขหกไทย อันไหนเลขหกไทยคะลูก
ห้าหกเจ็ด
สอง
แปด
อ่าเก่ง
เก
สาม
มากครับวงกลมเลขหกไทยเล
้า
อืม
ย
แล้วเก้าไหน นับด้วยนี่
ดูดิ เออดู
สอ
ดี
ง
สองของเข้าไปถึง
สามสี่ ห้า
หม้อมีกี่ลูก
อย่าห้ามเอามาชี้
เจ็ด
อ่าวงกลมเลขหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับมาอย่างนี้สินับใหม่
หนึ่งอย่าห้ามแต่มือหนึ่งสอง
อ่าต่อไปรูป
สาม
อะไรสามนี่
ไฟฉา ยใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูนับดูค่ะว่ามีไฟฉายทั้งหมดกี่อันนะ
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่
สี่
ง
ห้า
สอ
หก
ง
ไม่ใช่นับใหม่นับผิดนี่
สี่
นับดิ
นะ
นับ
ห้า
นับก่อน
หนึ่ง
ห
สอง
ก
สาม
เจ็ด
สี่
แป
ห้า
ด
หก
เก้ามีไฟฉาย
เจ็ด
ต้องเจ็ดอันนับหายไปอันเป็นเป็นหกได้ยังไงอ่ะเลขเจ็ดอยู่ไหน
กี่อันคะลูก เก้าอันอันไหนเลขเก้าอันนี้อันนี้หรือว่าอันนี้อันไหนเลขเก้าคะ
เลขเจ็ดอยู่ไหนเลขเจ็ดอยู่ไหน นี่เลขแปดไทย
เลขเก้าไทยอยู่ไหน ช่องไฟฉายลูกในรูปไฟฉายตรงนี้นะมีเก้าอันด้วยกันอ่ะอันไหนเลขเก้า
นี่เลขเจ็ดไทย ดูให้ดี เก้าไหนไหน
เลยค่ะ
นี่เลขอะไร
อ่าถูกต้องวงกลมเลยค่ะเลขเก้าไทย
เลขอะไรมิ้น นี่เลขอะไร
เสร็จแล้วครับ
อืม
เก้า
เก่งมากเลยค่ะใครเสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะคะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่าต่อไปทีวี
สีของนู้น
อะไรใบสี
ย้ายสีของนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ
สีมัน
หมดเนี่ย ระบายให้หมดดิให้หมดติดขาว เนี่ย ขาวขาวเต็มเลยกัส ขนาดระบายให้หมดเพื่อที่
โอ้
เก่งมากอ่ะ
อ่ะ ระบายสีลูก
ต่อ อ่ะคะนับทีวีสิคะ
อย่างละสีนะมิ้น
สองสา
สี
ม
ถ้าไปขายก็ไปขายสีเดียวกันรู้ไหม
คะ
ถ้าหม้อก็หม้อสีเดียวกัน
อันไหนเลขสี่คะ
สีเดียวกัน
ขอสองสีได้ไหม
เลขสี่อยู่ตรงไหน
อย่างละสีสิ
สองสี
อืม
ทีวีมันต้องมีสองสี
ก็สองสีก็อย่างละสีไงหม้อก็สีหนึ่งไอ้ขายก็สีหนึ่งลูกเทนนิสก็สีหนึ่ง
อันดับที่ สอง
อัน
ระบายให้เลี่ยมๆนะ
ลูกแต่
ห้ามสีขาว
อ่ะต่อไป
ลูกแต่ในสวย
อ่ะ
ตีกอล์ฟเหรอ
ก็ลูกกอล์ฟ
สวยตี
อย่างนี้
เก่ง จำนี่ไงมันมีตรงนี้อีก
เอาสีเดียว อ่าอ่าระบาย ไม่ต้อง
ตัวขาวสวยได้ดี
สี ส้มก่อน
สีส้มไปแล้ว
มีมาก
เอาตุ๊กตาสีชมพู
อ่าสีชมพูอยู่ที่
เอาเส้นสีชมพูก่อน
นี่ทอง
อยู่ตรงไหน
ไปเลย เลย เรื่องเลย
อันไหนเอ่ย อันนี้เลขห้าใช่ไหมคะ เลขเจ็ดอยู่ตรงไหนคะ อ่าวงกลมเลขเจ็ดเลย
ค่อยๆระบาย
อ่ะใครวงกลมแล้วระบายสีเลยค่ะมิเตอร์วงกลมเลยครับลูก วงกลมแล้วระบายสีให้สวยเลยครับ
ระบายสีค่ะ โอ้โห
ครูน้ำตาลจะระบายให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แค่สี่รูปนะคะ
นี่
ค่อยๆระบาย
กดหนังสือไว้แถบสิลูกมันระบายอ่ะมันจะได้หนังสือมันจะได้ไม่ย่น
ระบายให้เลี่ยมเลี่ยม
อ่าระบายสีเลยค่ะลูกระบายสีเลย ใครวงกลมเสร็จแล้วระบายสีเลย
เลี่ยมนะ อ๋อ เรื่องหม้อสีอะไรหม้อ
โม
สีเหลือง
ปลาสีต่ำมะ
ไม่อันเดียวเลยหม้อ หม้อสีเดียวกันเลย
เอาสี
เหลือง
แดง
นะ หม้อ
หม้อสีแดง
เด็กๆระบายสีเลยค่ะ
ลูกกอบลูกกอบรถไฟไปแล้วแล้วก็ไปไปสีน้ำตาล
อืม ระบายให้เลี่ยมๆนะอ่ะเลี่ยมๆสิ ระบายให้เลี่ยมๆดิ
หม้อ
อ่ะ
หม้อติด
ระบายให้เลี่ยมๆดิ หม้อต่อไปอ่ะ กดมา ระบายให้เลี่ยมๆ คุณป้าเลย ระบายเลี่ยมๆสิ มันมีสีขาวดิเออนี่ระบาย ระบายให้มันเลี่ยมๆมือ มือเข้า
ใจครับ
อ่าเด็กๆที่บ้านระบายสีเสร็จหรือยังคะลูก
คุณครู
สวยมากเลยครับอ่าการบ้านนะคะ การบ้านมีหนึ่งหน้านะคะลูก หน้าที่เจ็ดหน้านี้เลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆก็ให้เด็กๆนะคะ ดูรูปภาพนะคะ แล้วก็นับจำนวนรูปภาพที่เขามีให้ตรงนี้ใช่ไหมคะเขากำหนดรูปอะไรไว้คะ รูปแรกเป็นนาฬิกาปลุกใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็นับว่ามีนาฬิกากี่อันนะคะ และเด็กๆก็มาดูตัวเลข
หนึ
ลูกโค่มตัวเลขไทยนะคะลูก
ง สอง
อ่า เขาจะมีรูปนาฬิกา มีรูปโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ห้า หก
มีรูปหลอดไฟแล้วก็มีรูปโคมไฟตั้งโต๊ะใช่ไหมคะลูก อ่ะ เด็กๆเอาไปทำเป็นการบ้านนะคะลูก แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ โอเคไหมคะ
ค่ะ อาใจค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณน้ำตาลจะไปดูเพื่อนๆระบายสีก่อนนะคะลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
เดี๋ยวเพื่อนๆระบายสีเละนะคะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เรียงไม่เป็นไรวันนี้ สี่แล้ว
แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ
นาฬิกาปลุก
ระบายสีสวยนะคะลูก
หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ